สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ ช่วงนี้นะครับต้องระวัง ข้าวเบ่งไม่สุดนะครับผม เบ่งไม่สุดคือยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เรานำเรื่องราวของข้าว เบ่งไม่สุดนะครับผมหมายความว่า ตั้งท้องแล้วนะครับ เนี่ยเบ่งออกมาประมาณนี้นะครับผม เนี่ย แล้วก็ แล้วก็แห้งตายนะครับบาง บางต้นนะครับผมก็ได้ครึ่งหนึ่งนะครับโผล่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ โผล่ขึ้นมานี้เบ่งไม่สุดนะครับผมแม่โพสพ เบ่งไม่ไม่สุดรวง นะครับผมข้าวเอ่อ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับผม ที่แปลงนี้ก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันนะครับเบ่ง แม่โพสพ เบ่งข้าวไม่สุดรวง นะครับผม เกิดจากนะครับต้นข้าวขาดน้ำครับผม ขาดน้ำหรือว่าภาวะแล้งจัดนะครับผม ทำให้ต้นข้าวที่ ที่ พร้อมตั้งท้องออกรวงนะครับ ไม่สามารถจะ ไม่สามารถที่จะเบ่ง ให้สุด สุดรวงได้นะครับผม นี่นะครับผมต้นอย่างนี้นะครับผม นี่กำลังท้องออกมานะครับผมถ้าเจอภาวะแล้งก็อาจจะไม่สุดรวง นะครับ วิธีแก้นะครับผม ให้เติมน้ำนะครับให้เติมน้ำให้มีความชื้น นะครับ หลายคนก็ สงสัยว่าเอ๊ะต้องเติมน้ำ เราจะเอาน้ำมาจากที่ไหน อันนั้นมัน ก็ตอบยากนะครับผมบางพื้นที่คือแห้งแล้งจริงๆนะครับข้าวเขาเรียกว่าตายคอรวงนะครับก็มีนะครับไม่เบ่งไม่สุดรวงอันนี้คือเบ่งสุดรวงครับนี่ จากจากนี่ข้อข้อต่อของข้าวนะครับ มาสุดรวง นี่เบ่งสุดรวงนะครับ ที่เบ่งไม่สุดรวงก็จะ ประมาณนี้ นะครับนี่ อันนี้คือยังเบ่งยังเบ่งไม่สุดนะครับผม แต่ว่าเติมน้ำไปแล้วนะครับกำลัง สูบน้ำอยู่นะครับผม อ๋อตอน มี ผี มีแมลงแมลงปอนะครับ ท่านใดที่มีแหล่งน้ำนะครับหรือว่ามีบาดาล นะครับก็สามารถสูบน้ำเติมลงไปในแปลงของท่านนะครับผม เพื่อที่จะให้ต้นข้าวเบ่ง ให้สุดไปเลย นะครับอันนี้ก็กำลัง แล้วก็โผล่แบบยิ้มครับกำลังยิ้มออกมาแย้ม กำลังแย้มออกมานะครับผม ถ้าขาดน้ำนี่ ก็คือ จะได้ไม่เต็มรวงนะครับผม แม่โพสพเบ่ง รวงข้าวไม่สุดรวง เนี่ยประมาณนี้นะครับอันนี้คือสุดรวง เขาต่อออกมาแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเป็น มีโอกาสที่จะเป็นลำต้นเป็นรวงที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนอันไหนที่มีน้ำขังนะครับมีดินมีความชุ่มชื้นนะครับ ก็จะโผล่สุดรวงประมาณนี้นะครับ นี่โผล่สุดรวงอย่างสวยงามเลยครับนี่ เนี่ยโผล่สุดรวง รวงก็จะยาว อันไหนที่เบ่งไม่สุดนี่ครับมันดูตัวนี้ตัวนี้อันนี้เห็นเลย นี่ครับกำลังแย้มขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่ง อันนี้คือ โผล่ไม่สุดรวง เติมน้ำอย่างไวนะครับ อันนี้ก็สูบน้ำอยู่นะครับผมเติมน้ำให้ต้นข้าว เพราะว่าฝนไม่ตกเลย เราทำได้ก็คือต้องเติมน้ำนะครับ มาดูรวงนี้นะครับผม โอ้ อันนี้ก็ไม่สุดนะครับผมนี่นี่นี่ เดี๋ยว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  ขยับกล้องนิดนึงนี่ครับ ยังไม่สุดรวงเลยครับนี่ นี่ แต่ถ้าไม่มีน้ำนี่อาจจะได้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีน้ำเลยคือว่าแรงไปเลย เสียหายไปเลยนะครับแต่ถ้ามีความชุ่มชื้นมีฝนลงมาบ้างอันนี้นะครับเห็นไหมนี่ ก็ยังไม่สุดรวงเท่าไหร่ ยังไม่สุดรวง ยังไม่สุดรวง เติมน้ำครับมีความชื้นเติมน้ำ อันไหนที่ไม่สามารถที่จะเติมน้ำได้ก็ ปล่อยไปตามยถากรรมนะครับผม มันเกินกำลังที่มนุษย์จะ แก้ไขได้นะครับ ช่วงนี้ควร ข้าวกำลังตั้งท้องในช่วงต้องรีบเติมน้ำนะครับหรือว่าไม่ให้มีความชื้น ในดินมากที่สุดนะครับผม เพื่อที่จะให้ต้นข้าวออกรวงมีความอุดมสมบูรณ์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำเรื่องราวของข้าวเบ่งไม่สุดนะครับ มาฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้วรินทร์ฟาร์มพื้นข้าวพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับผมเราจะมีเรื่องราวดีๆในคลิปถัดๆไปนะครับ มาฝากพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ